สุดยอดเครื่องราง ลูกอมหนุมานครองเมือง รุ่นแรกวัดธรรมมณฑลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วัดธรรมมณฑลตั้งวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดิมทีที่ดินตั้งวัดเป็นของแม่ชีภาคพันธ์เอี่ยมพนาหน มีที่ทั้งหมด สิบแปด ไร่เศษได้แบ่งให้หลานสามคน หนึ่งในนั้นคือพระใบดีกามณฑลเขมจาโร โดยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระใบดีกามณฑลซึ่งเป็นหลานของคุณแม่ชีภาคพันธ์ได้มาปรากฏบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นเวลาหนึ่งปี เห็นว่าที่ดินนี้เหมาะแก่การสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม จึงเอาที่ดินที่ตนเองได้ส่วนแบ่งมาสร้างเป็นวัด จากนั้นแม่ชีภาคพันธ์และหลานมีจิตศรัทธาถวายที่ดินเพิ่ม รวมเป็น สิบแปด ไร่เศษ เริ่มก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนได้รับอนุญาตตั้งวัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดได้ดำเนินการก่อสร้างเสนาสนะต่างๆ เช่นศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ กุฏิแม่ชี กุฏิกรรมฐานห้าหลัง พร้อมทั้งห้องน้ำและห้องสุขา ต่อมาทางวัดได้หาปัจจัยซื้อที่ดินถมที่เพื่อสร้างอุโบสถ โดยคณะศิษย์จึงจัดสร้างลูกอมหนุมานครองเมือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รุ่นแรก โดยรวบรวมแผ่นจานชนวนมวลสารจากเกจิดังๆทั่วประเทศ วัตถุมงคล ลูกอมหนุมานครองเมือง รุ่นแรก วัดธรรมมณฑล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อครั้งที่วัดธรรมมณฑลยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ ท่านพระอาจารย์มณฑลหรือพระอาจารย์ตี เจ้าอาวาสได้มอบหมายให้คณะศิษย์ได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาหนึ่งรุ่น คือลูกอมหนุมานครองเมือง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นสุดยอดงานพุทธศิลป์เพื่อหารายได้สมทบทุน ซื้อที่ดินสร้างวัดและสร้างอุโบสถ ในขณะนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกจากสามพระเกจิอาจารย์ดัง วาระที่หนึ่ง พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ จังหวัดปัตตานี ปลุกเสกเดี่ยว ณ วัดไซใต้ จังหวัดนครสวรรค์ วาระที่สอง พระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่ พระอารามหลวง จังหวัดสมุทรสงคราม สุดยอดพระเกจิอาจารย์ดัง อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ณ วัดธรรมมณฑล จังหวัดนครปฐม วาระที่สามท่านเจ้าคุณรักอนาลโยวัดสุทาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวที่วัดสุทาวาสวิปัสสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชนวนมวลสารในการจัดสร้างถือว่าได้รวบรวมแผ่นจานอักขระเลขยันต์อันเป็นมงคลจากพระเกจิอาจารย์ดังทั่วประเทศซึ่งบางรูปณปัจจุบันนี้ได้ละสังขารไปแล้วถือเป็นตำนานลูกอมหนุมานครองเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รุ่นแรกของวัดธรรมมณฑลที่สวยงามด้วยพุทธศิลป์สุดยอดพุทธคุณ รายนามพระเกจิอาจารย์ที่เมตตาจารแผ่นชนวนมวลสาร หนึ่ง พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม สอง พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี สาม พ่อท่านล้านวัดขนายจังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่ พ่อท่านผ่องวัดแจ้งจังหวัดพัทลุง ห้า พ่อท่านโปร่งวัดถ้ำพลุตะเคียนจังหวัดชุมพร หก พ่อท่านพรหมวัดพรานุภาพจังหวัดปัตตานี เจ็ด หลวงพ่อสมพงษ์วัดใหม่ปิ่นเกลียวจังหวัดนครปฐม แปด หลวงพ่อสนิทวัดกกตาลจังหวัดนครปฐม เก้า พระอาจารย์ศรีวัดอุทยานจังหวัดนนทบุรี สิบ หลวงพ่อพรวัดบางแก้วจังหวัดนครปฐม สิบเอ็ด หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม สิบสอง หลวงพ่อสมวัดสำโรงจังหวัดนครปฐม สิบสาม พระอาจารย์นิดวัดห้วยภูจังหวัดนครปฐม สิบสี่ พระอาจารย์ตีวัดธรรมมณฑลจังหวัดนครปฐม สิบห้า หลวงพ่อสืบวัดสิงห์จังหวัดนครปฐมเป็นต้น รายการจัดสร้างลูกอมหนุมานครองเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่ง เนื้อเงินบริสุทธิ์ฝังพลอยแดงสร้าง สี่สิบเก้า องค์ สอง เนื้อนวโลหะฝังพลอยน้ำเงินสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ สาม เนื้อสามกษัตริย์สร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์ สี่ เจ้าน้ำเงินสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ห้า เนื้อสำริด สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ หก เนื้อสำริดกระไหลเงินในชุดกรรมการสร้าง หนึ่งร้อย องค์ เจ็ด เนื้อทองทิพย์ สองร้อย องค์ แปด เนื้อสำริดลมดำสร้าง หกร้อย องค์ เก้า แบบช่อชนวนเก่า สิบเก้า องค์ สนใจสอบถามบูชาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เก้า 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 หก หนึ่ง ติดต่อคุณซี ลูกอมหนุมานครองเมือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รุ่นแรก วัดธรรมมณฑล จังหวัดนครปฐม เมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย แก่ผู้ที่บูชา อิทธิฤทธิ์ของหนุมานมีพุทธคุณ เน้นไปในทางคงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ดังนั้นผู้ที่นำหนุมานครองเมือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ปลุกเสกด้วยสามพระเกจิอาจารย์ทรงอาคม พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวง หลวงพ่อท่านเจ้าคุณลักษณ์อนารโย วัดสุทาวาสวิปัสสนาไปบูชาจะมีพุทธคุณครบทุกด้าน โชคลาภค้าขาย แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหาเสน่ห์ มหานิยมครบถ้วน คาถาบูชาหนุมาน คาถาหนุมานคลุกฝุ่น โอมผงเผ่าเท่าธุลี คงกระพันชาตรี สวาหะหนุมานะ ครุกคลีตีมะอะ เสกเป่าอาราธนาให้อยู่ยงคงกระพัน ป้องกันสารพัดอาวุธทั้งปวง คาถากำลังหนุมาน ภาวนาแล้วเกิดกำลัง ให้ภาวนาว่า หนุมานะ นะสังสตัง คาถาบทนี้เหมาะสำหรับเวลากระทันหัน มีเพศภัยอันตรายใดๆ ให้ภาวนาไว้ จะแคล้วคลาดปลอดภัย หนุมาน กายสีขาว มีกุณฑลขนเพชรเขี้ยวแก้ว หาวเป็นดาวเป็นเดือน ยามแผงฤทธิ์ จะมีสี่หน้าแปดกร เป็นทหารเอกที่รู้ใจพระรามเป็นที่สุด
เป็นทหารเอกที่รู้ใจ
ฉลาดรอบรู้ ค่อนข้างหัวดื้อ เจ้าเล่ห์เพทุบาย มีกลอุบายมากมาย ซึ่งเอาไว้ใช้ในการศึก ลักนาย และพีชีพเพื่อนาย ในเรื่องมหาเสน่ห์แล้ว หนุมานได้เสียกับสตรีถึงหกนางด้วยกัน คือนางบุษมาลี ซึ่งช่วยบอกทางไปลงกา นางเบญจกาย ซึ่งพระรามให้นำไปส่งยังเมืองลงกา นางสุวรรณมัจฉา ซึ่งทศกัณฐ์สั่งให้มาขัดขวางการจองถนนไปลงกา นางวานริน ซึ่งช่วยชี้ที่ซ่อนของวิลุนจำบัง ให้หนุมานตามไปสังหาร นางมนโท โดยการแปลงกายเป็นทศกัณฐ์เข้าไปหาเพื่อให้นางมีสามีสามคน จึงไม่สามารถหุงน้ำทิพย์ได้ และนางสุวรรณกันยุมา ชายาเอกของอินทรชิตซึ่งทศกัณฐ์ยกให้หนุมานที่ทำทีมาสวามิภักดิ์หนุมานมีบุตรกับนางเบญจกายคืออสุรภักดิ์และนางสุวรรณมัจฉาคือมัจฉานุเมื่อเสร็จศึกจากลงกาแล้วพระรามทรงแต่งตั้งหนุมานให้เป็นพระยาอนุชิตและยกอยุธยาให้ครองกึ่งหนึ่งแต่หนุมานถวายราชสมบัติคืนแก่พระรามโดยคิดว่ากูเป็นทหารมาร่วมอาสาพระนารายณ์ที่ราชหาควรไม่พระรามจึงแผงสอนไปเพื่อสร้างเมืองใหม่ให้หนุมานในที่สุดก็โปรดให้พระวิษณุกรรมสร้างเมืองใหม่ให้หนุมานให้ชื่อว่านพบุรี สุดยอดเครื่องราง ลูกอมหนุมานครองเมือง
ลูกอมหนุมานครองเมือง
รุ่นแรกวัดธรรมมณฑลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สนใจสอบถามบูชาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เก้า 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 หก หนึ่ง ติดต่อคุณซี